นี่บอกครับไข่งามๆเลยครับ
รู้จักกันไหมเนี่ย เอารู้จักกันหรือเปล่า ถ้าไม่รู้จักกันอย่ากระดิกหางดิ
พี่น้องเห็นไหมครับนั่น ผมบอกเลยว่าถ้าผมยิงตอนนี้ตอนนี้ยิงไปเนี่ยบอไม่พลาดแน่นอนครับ
อยู่ข้างล่าง
อึ๊บนั่น พร้อมแล้วนะครับทีนี้เราจะมานับกันว่า ใครจะโดนเนาะ นั่นคือเป้าหมายของเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาตัวก่อนเจ้าตัวไหนเดี๋ยวผมเล็งเล็งตัวเอ้ยคนจะตกน้ำเดี๋ยวเล็งตัวแก้มแดงนะครับ เอาดึง สองสาม ครับก็สวัสดีเด้อนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สวัสดีที่เข้ามารับชมคลิปของผมฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ผมก็ ขอบคุณหลายๆขออยู่ดีไม่แห้งหลวงปู่คุ้มครองครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้เมื่อนี้ผมก็ อ่ากำลังพานะครับพาไปหานายอดนะครับผม วันนี้เรามีนัดกันนะครับ เด่นของสูงครับ <laughs> เด่นของสูงครับเมื่อนี้นะครับผม เพราะว่า อ่าได้ยินข่าวว่า มดแดงนะครับ มดแดงอยู่แถวๆอ่า บ้านนายอดเป็นไข่ตรงแล้วนะครับผม ไข่ตรงก็คือไข่ใหญ่ไข่แม่เป้งนะครับผม ก็เลยผมก็เลยอยากไปพิสูจน์นะครับ ว่า มันใหญ่อีหลีบ่นั่นน่า <laughs> บ่ได้กินโดนแล้วนะครับไข่มดแดงผมก็เลย คืออยากนะครับผมก็เลยว่า ปะไปหานายอดกันหน้าวะนะครับผม เลยคลิปนี้ก็เลย สิพาไปแง่ไข่มดแดงครับผม มาลุ้นมาชมมาติดตามกันครับว่า เฮาสิได้มดแดงมาก้อยบ่มื้อนี้นะครับ ทันได้ทันหมานก็สิก้อยสู้ กินนะครับผม ไปครับผมพอกันอยู่บ้านนายอดเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงสามสิบนะครับผม ออกจากบ้านเนาะ ถึงบ้านนายอดประมาณแปดโมง ปลายทางของเราก็คือ หัวสำโรงนะครับบ้านนายอด นี่นะ ลุ้นกันว่าจะมีไข่มดแดงให้แย่ไหม <laughs> นี่นะครับ เออไม่รู้จักกันเลยกระดิกหางเถอะกันแล้ว เย้ หมาแล้ว
มดแดงมดแดง
หืมใช่ล่ะ
มดแดงมา
ว่ามันฟื้นแล้วติ
พี่นั่งใช่
อีหยังคือว่าท่านได้ไปแง่อยู่หมาแหละที่นี่ โอ้ไข่งามเลยครับผมนี่เห็นบอกครับไข่งามๆเลยครับ
ใส่ชุดเหมือนพ่อเลย
นายยอดไปแง่ตอนที่ห้องกำลังมานะครับ
สวัสดีค่ะยัง
ไป ยับอืม เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้บ่ทันตก ไป โอ้โห นายยอดบ้าลุยไปใส่นอกไปเดี๋ยวเขาปลาท่านไหนนอกไป เอา จวดครับจวด อ้าวมาแวะดู อ้าวสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ฮ่า
เดินทางแล้ววะ
ฮะ
ครับผม
โอ้มันเลย
นะ
อึบมันเลย
ไอ้ หาปลามัน้
เฮ ย
อยู่ในน้ำเนาะ
นี่ครับ ผู้เพิ่นเอายาไปให้เนาะฮ่าหน้าผู้เพิ่นเอายาไปให้ โอ้ยาเหรอ
รู้จักกันไหมเนี่ยเอารู้จักกันหรือเปล่า ถ้าไม่รู้จักกันอย่ากระดิกหางดิ
ลงไปยัง
กัด เอ๊ะ ดมอย่างเดียว
ดมกันให้ดมกัน
นี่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  จอง
เดี๋ยวจะไปเอาปู
จองแล้วนี่
ว่าเรารู้จักกันไหมเนี่ยน้อย
ปลูก
ว้าของหน้ามัน
เอาไอ้เจ้าว่ารู้จักกันเปล่า
หัวเร็วแต่ว่าของผมบ่ขึ้นเลย
แล้วมาปลูกมะนาวน่ะ
หอมแก้มกัน
โอ้เงินไหล
หอมแก้มกันเดี๋ยวอืม
ดินมันดีอยู่แล้วเนาะ
เออ ดิน
มีบ่มีใครบ่โอ้มีอยู่มีอยู่ อยู่ครับผม นี่เห็นสีแล้ว เห็นสีแล้วเห็นสีแล้วเออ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 โอ
ห้างมันบ่หลายมันก็ติด
้ โอ้ ไปเห็นอีหยังน่าเห็นอีหยังครับตีหนัก น่าเห็นอีหยังแล้ว ความบ่ มีไฟบ่วะ เลือเลือมีไฟพร้อมด่านด่าก้นว้า โอ้มีไฟพร้อม หลวดมีไฟครับ ว้ายด่านด่าคนหามเลย หลวดมีไฟพร้อมครับ โอ้ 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 มึงพี่น้อง อุ้ย
ห้างนิดหน่อย
ฟังนิดหน่อยไหม ฟังนิดหน่อยเอียงวะ หอมดอกอย่าง อู้เป็นแต่มีเป็นแต่มีเป็นแต่มีไข่ได้ห้างนี่ นี่ อุ้ยโอนโตนเลยนะ โอ้ยโอ้ยขอจังๆจากบาทได้เด้อเห็นว่ากันได้ ทางหน้าก็มีวะ แต่ว่าห้างนี่ใหญ่น่ะ ห้างนี้บักใหญ่เลยเป็นแต่มีพร้อม ห้างข้างเนี่ย มีมีใครปะ ห้างของหน้ายังไม่ใหญ่เท่าห้างนี่เลยห้างนี่ห้างใหญ่เลยนี่ เอาคือเป็นแต่ไม่ใหญ่เสียเสียงมันตกไหม ใครยืนวะ นี่เสียงใครโลนปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กใครใหญ่พร้อมเลย นี่มาทางพี่มันอยู่ห้างนี่มั้ง นี่ หน้าตรงนี้พี่มาทางนี้ นี่มันอยู่ นี่เลยนี่ เขาหู้นี่เลยนี่ นี่
โอ้
นี่ นี่แหละมันจัง
อืม
มาใส่เบิ่งเด้อมีบ่ เขาโหม <laughs> ว้าย เอาเอาเอา นี่ละห้างนี่ละห้องที่เด็ด เอ้ย เอาเด้อ อุ้ยโอ้ยที่เด็ดอีหลีโอ้แตกโพงเลยโอ้ยนี่ตรงตรงหน้าตรงตรง <laughs> โอ้ยห้างนี้ที่เด็ดครับ โอ้โหค่อยๆค่อยๆว้าโถ โอ้ห้างที่เด็ดอีหลีเออเออใครมาเบาเบาเบาเฮียเฮียเฮียกับพ่อ อ่าดูห้างอยู่ไหม
มันเหมือนแม่มันบ่ทันได้ออก
โอ้ โอ้ใครใครห้างนี่แม่จังดีครับ ที่อันได้ก็ได้ห้างนี่เฮาที่ได้ต้มใส่ปลาชิโดเงี้ยเพื่อนเลย แห้งแห้งเป็นตั้งโลหก
โอ้ บอกใหญ่ๆบ่เข้ามาหาเลย
มาเทียเดียวสองเทีย แล้วก็เสียจ่อย โอ้ เอ้ยห้างนี้หน่อยแตกแล้วนะ
ข้างล่าง
ห้างนี้หน่อยต่ำๆนี่มันแตกแล้วไอ้ไข่มันโลนออกแล้ว งาน ห้างนี้แล้วมันแตกออกไหม เช็คบินเลยเอาแห้งเลยมันอุ้ย ห้างหน่อยที่แตกโผล่ออกหัน อ่าโอเคเช็คบินแล้วเรียบร้อย ไม่มีเหลือ แล้วไปเช็ค ต้นกันโอ้ที่เด็ดเด้อห้าง เช็คยางเช็คตรวจสอบกัน โอ้ห้างที่เด็ดโอนโซนเลย โอ้ ไอ้ โอ้โห พี่น้องเบิ่งครับปลาทางเดียวนี่ไหม เมียมึง กูได้เรื่องได้เรื่องเห็นมั้นั่น
บ่ทันได้เป็นปานใด
ปลา ดู แต่กะหลายเนาะแต่ขนาดว่าท่านได้เปลี่ยนได้นี่นายยอดว่า ปลาดึงได้หลายอยู่
ทันได้เป็นครับซึ่งเมียมันบ่ทันออกหากิน
เคาะไว้แน่น่ะ
นี่ได้ปล่อยไอ้
เคาะเคาะโตมันไว้ครับปีหน้าจะได้มากิน อืมปล่อยหน่อยหน่อย
ปล่อยให้ใส่ออก
มันเย็นเนาะ โอ้ดูดูนั้นพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมนะครับอยู่วงปลายมือผมเห็นไหม อ้าปากเงียบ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 อยู่น่ะหนาเบิ่งน่ะ หาเบิ่งนี่ ปลานิ่นไง
ฮะ
ปลานิ่นไง ยังไม่ตกใจนะครับยังอยู่ ปลากลางกลางนี่หันหน้ามาแล้วโอ้ยสวยลายสวยมากนะนั่นสองตัว นั่นลายสวยๆเลยนั่น
นั่นต้นนั้นผมขึ้นตรงนี้
มันน่าตายมากเลยครับดู <laughs> มันน่าตายมากเลย
หากินเขากัน
อ่าเดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวนายยอดบอกว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผน
ว่า ขนาดบ่มีเวียนก็ยังเห็น
เอา ดูดูชัดเจนมากเลยนะครับไม่ไม่มีไม่มีปืนนะครับมีแต่มีด นะ
มีดดึกเนาะ
ดึกใส่หัวมันซะป่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไป
ลูก ลูกเสียอยู่นี่สี่ลูกคนนึง
โอ้มันเฮียป่ะ
มันของ
อืม
มันบ่ของ
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับมันใหม่นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับนั่น
พอพ่อ
ผมบอกเลยว่าถ้าผมยิงตอนนี้ตอนนี้ยิงไปเนี่ยบอไม่พลาดแน่นอนครับ ดูมันดูมัน โอ้โห เดี๋ยวกลับมาคุยกันนะครับผม ตอนนี้ปล่อยปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อนสักแป๊บนึงเดี๋ยวมาคุย ครับ ท้าทายเหลือเกินท้าทายอำนาจมืดดู
โอ้ย
ไหล ไหลตัวด้วยนะครับไม่ยอมหนีด้วยนะครับเนี่ย เนี่ย ไม่ยอมหนีครับ โอ้มันวอนตายจริงครับโอ้โหดู ดู บอกเลยว่าอย่ายั่วเดี๋ยวไงท้อง
จักตัว
สองตัวตัวนึงยุงลางหุ่นที่ว่าฝ่าตัวที่ว่าฝ่ายุงลาง
นี่ปลาคอตัวนึงมัน
อ่ะอู้นู่นตัวนึงครับ <laughs> เห็นว่าพี่น้องคุณหัวแดงๆกันเลยปุ่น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 หลีอยู่กลางๆป่า
จะไปยิงครับผม
เอาเดี๋ยวมาคุยกันปลากันเห็นปลาลอยนี่นายยอดก็ทำปลา
กินข้าว
กินข้าวกัน ไข่มดแดง
โอ้ มันอยู่ข้างล่างมันไข่มัน
นะ
เล็กหน่อย
จำจำจำ หนูไปนั่งตรงนู้นดีกว่ามันไม่มีเก้าอี้นั่ง
เฮ้ยเฮ้ยระวังลูกเดี๋ยวลูก
งั้นมาหาของกันว่าเราจะได้ของอะไร
นี่ไง ลงลงทำไมเนี่ย
นะ ช่วยกดให้หน่อยพี่ดูกินเด็กไม่รู้ว่ามันจะกดแบบนี้
อืมนุยนุย มาเขากินข้าวอยู่นะครับผม
พ่อหนูอยากกินแบบนั้นอ่ะ
อ่าสุดยอด
อยากกินปลา
กินปลา เดี๋ยวพ่อตักใส่ตรงนี้ให้นะ
เราไปแหย่ไข่มดแดงมาเนาะแล้วมันเจอปลาลอยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับนายยอดนายยอดบอกว่าเปลี่ยนแผนดีกว่าครับผมเองก็อยากเปลี่ยนแผนเหมือนกันพอดีเอาปืนมาด้วยนะครับ ไป ไปดูว่าเขายังอยู่ไหม เออ มดแดงกัดไข่นะยอดไปแล้วเรียบร้อย อุ้ยลอยมาอีกหลายเลยครับ บ่จอดว่ะ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ต้องเอาคืนแล้วพี่น้องตัวนี้อยู่ไกลครับ ตัวนี้อยู่ไกลต้องเอาคืน นิ่งๆเลยครับ นิ่งๆเลย ไปเลี้ยวไปเลี้ยวครับไปเลี้ยวไปเลี้ยว นิ่งๆเลยตัวนี้ อยู่นิ่งๆเลยครับ โอ้ตัวใหญ่เลยครับนี่ เพิ่นมาอยู่นิ่งๆนอนอยู่ อยู่ใกล้นี่ แหม เรียบร้อยใสสวย โอเคครับนายนายยอดเรียกแล้ว นายยอดเรียกแล้วไปหานายยอดดีกว่าครับ นายยอดบอกเจอ มหาศาล ไหนดูที่มหาคำว่ามหาศาลเป็นยังไง คำว่ามหาศาลของนายยอดเป็นยังไงไหนไปดูก่อน ตัวนี้ แก้มแดงครับไซสวยโอ้มีแต่ใส่ปลาไส้นี้เลยครับ โอ้เข้าดีครับนี่ เข้าหัวพอดี แก้วครับระยะระยะสี่สิบเมตรครับ ปูเห็นไหมครับ มันเป็นสี่สิบที่จากเมตรเลยเนี่ย ลองกัน ที่โดนวะ อึ๊บนั่นโดนไหมสี่สิบเมตร จัก บักโคตรไก่ ยิ่งไปไกลๆลองเบิง เอาถือกเฉยแม่งยิงไกลๆว่าถือก โอ้ โอ้ยน่า โอ้ยยิงไกลๆว่าถือกโอ้มันว่าอยากยิงไกลเอาที่แท้ ห่วย <laughs> ยิงไกลๆว่าถือกโอ้ยเอียงมาใส่กระดาษมาเบิ่งใส่กระดาษ โอ้ โอ้โอ้โอ้ล่มล่มล่มบัดก้อนสีตกต้นไม้บัดที่นี่ เอาที่แท้ยิงไกลๆมันบ่ถือก เพิ่นให้ยิงไกลๆ อ๋อ ทดสอบฝีมือบ่ฮะ ปาดเบิ่งครับ เสียก เสียกจนมาหอดสีเขียวสีเขียวเบิดนะเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวมันจักเม็ดเด้อมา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 เบิ่งกันว่ามันจักเม็ด จนเบิดสีเขียวเว้ย ฮะ มักบ่ระยะไกลๆฮะ ใส่กันหน้าป่ามันใส่ได้ <laughs> พอเอาสีเขียวเบิดไปครับสีม่วงมากบัดนี้ เทียบสีมันสีละสิบเมตรนะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ เอา สีม่วงได้บ้าน สีม่วงโอ้ยยิงไกลๆบ่เตกบ่ฮะมาไกลๆบ่ฮะ นายยอดนายยอดนายยอดห้องโอ้ยโอ้ยอุ่นครับยิ่งยิ่งกับบ่ถึงน้ำมันใส อ่ามาเบิ่งกันครับ ใส่ ป่ามันใส่ได้มันถือถือใส่มาเบิ่งกันผมยิงมัวๆไปได้พี่น้องมันไหลแห้งครับมันดำคือหรือ อยากหูใส่ป่าครับมันเสือนี่ตัวไหนทำไม อืม โอ้ล่ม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 โอ้ยเสียวล่มกับพอง อ๋อ มันไปใช่ละน่ะ มันอยู่หมองต้นไม้อันกะทินั่นลงลมๆนะ โอ้ใส่สวยนะใส่สวยใส่สวยครับ นี่นะครับผม เอาโอ้โอ้คนกะสิตกพ่อคนโอ้รถล่มกับล่มดีดี อ่า ปาระยะ เข้ามาเบิ่งระยะกันว่าจากเมตรครับ เมื่อกี้เบิร์ดสีเขียวพอดี สิบ ยี่สิบ ประมาณยี่สิบห้าเมตรครับเมื่อกี้เนาะ ประมาณยี่สิบห้าเมตรเรายิงออกไปเนาะวัดจากสายสีสายนะ นะครับผม ระยะประมาณยี่สิบห้าเมตรพอดีครับผมนู่นเลยเนาะ แต่เมื่อเรามองในกล้องเหมือนจะประมาณสามสิบหรือสี่สิบได้นะครับนี่ แต่ว่าเราวัดตามสีนี่คือสีเขียวมันหมดพอดีเมื่อกี้นะครับสิบยี่สิบยี่ประมาณยี่สิบห้าเมตรเนาะ แก้ว ไปเซแล้วพูดพี่น้องไอ้บ้าน เสียสมึงมาสิมาโอส้ม มาโอส้มกันกับนายยอดแบบนี้ ย่าง ผมบ้านพร้อม ผมบ้านพร้อม เบิ่งเบิ่งครับโอ้ย ก็จีท่าท่ายผมแห้งได้เดี๋ยวนี้เบิ่ง นายยอดกับหัวร้อนอยู่นะ <laughs> นายยอดกับหัวร้อนอยู่ เอา เจอกันหน่อยครับ เจอกันหน่อย เจอ เห็น อย่าพึ่งอย่าพึ่งหน้าเดี๋ยว ขอก่อนขอก่อนเดี๋ยวไอ้ผมมันขึ้นอันยางก็ ใจเย็นเย็น หน้าใจร้อนนี่นะนายยอดใจร้อน <laughs> มึงเอาดูครับนั่นนะ นายยอดใจร้อน เพิ่นกับมาตอนแรกนี่ตอนเขาสิเมื่อเนี่ย คุยกันว่าสิเมื่อเลยที่แรก เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะนายยอดนะ เดี๋ยวขึ้นอย่างก่อน อึ๊บ อึ๊บ พร้อมแล้วนะครับทีนี้เราจะมานับกันว่า ใครจะโดนเนาะ นั่นคือเป้าหมายของเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาตัวก่อนเจ้าตัวไหนเดี๋ยวผมเล็งเล็งตัวเอ้ยคนจะตกน้ำเดี๋ยวเล็งตัวแก้มแดงนะครับ เอาหนึ่ง สองสาม อ้ายปลาม้วน ปลาม้วนลงก่อนอีกแล้ว เอ้ยเราทำอะไรกันที่นี่ เรามาทำอะไรกันที่นี่ อ้าวอ้าวผมโดนครับผมโดน ผมโดนครับผมโดนนายยอดอ่ะนายยอดโดนไหม เอาผมโดนครับผมโดนมาดูตัวว่าตัวใหญ่ไหม เอาเดี๋ยวติดติดครับแต่ผมโดนนะแต่รู้แต่ว่าโดน ของผมโดนนะ นั่นนั่นนั่นดึงดึงดึงเอาโดนเฉย ผมเล็งแก้มแดงไว้นะแต่ไม่รู้ว่ามันจะมันจะใช่แก้มแดงเปล่า ต้องรีบดึงนะครับถ้าไม่รีบดึงติด ผมเล็งแก้มแดงไว้นะ เอา โอ้ไอ้แก้มแดงจริงครับโดนแล้วผมเล็งไอ้แก้มแดงไว้ นั่นไง <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้วัด วัดเลเวลกับนายยอด <laughs> นี่เป็นครั้งที่สองนะไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ผมวัดเลเวลกับนายยอดเนาะนับกันหนึ่งสองสามนะครับ มา มาดูไซส์มาดูไซส์ อ่า โอ้โหปลา มหาศาล มาดูไซส์เขาโอ้ไซส์สวยครับแม่ ไซส์งามนี่ครับนู่นนายยอดนั่งอยู่นู่นเห็นไหม เข้าตรงนี้นะครับเข้าตรงนี้ เมื่อกี้เหมือนตอนที่เรายิงไปนายยอดจะยิงก่อนแต่ที่นี่เหมือนปลาเหมือนเขาจะม้วนลงพอดีนะครับก็เลยโดนหางเนาะแจ้วห้องสิพากันอ้วนเลยเด้อพี่น้องนะครับผม ป่าผมมาแล้ว <laughs> ยิง วัดดวงไปได้ตูนึง บ่มาเลยไปใส่ลูกไปนะผม กลับบ้านสำหรับไม้นี่ก็ เป็นไม้ปิดเด้อพี่น้องนะครับผม เป็นอ่า ข้าเจ้าให้หากินแต่คนในเมืองนะครับผม ก็คือ นายยอดเนี่ย รู้จักและสนิทกันกับคนในเมืองนะครับ ก็เลยได้เขามา เขามาได้เนาะก็เลยเขามาได้ นะครับผม ก็เลยสิพากันเมื่อเด้อบันมา ปืนนะ พากันเมื่อได้บันครับ ไปพอกันอยู่บ้านครับผมเอมาถึงบ้านแล้ว มาดูผลงานเด้อนะครับ ผลงานเฮ้ามือนี่เนี่ย เป็น อันนี้ผลงานนายยอดเนาะของนายยอดนี่ <laughs> สายกลมครับได้สายกลมสามตัวแต่กับไปปนิ่งหน่อยตัวนึง อันนี้ ผลงานนะแต่งามใส่งามนะครับผมอันนี้ผลงานนายยอดเนาะ นี่ผลงานของผมครับ นี่ ห้าตัวนะครับใส่งามนะครับเลยนะครับผม สำหรับไปยิงป่าเนาะอันไม้นี่เนาะ เป็นไม้ปิดเด้อพี่น้องบ่บ่สามารถบอกใครได้นะครับบ่สามารถแนะนำให้ผู้ใดเข้าไปได้นะครับเพราะว่า เป็นบ่อดินนะครับเป็นบ่อดินที่เขาเจ้าอ่ะขุดขุดดินขายนะครับแล้วเป็นเป็นเมืองเป็นเมืองดินเนาะที่เขาเจ้าขุดขายนะครับ แล้วเป็นพื้นที่ปิดนะครับ บุคคลภายนอกบ่สามารถเข้าไปได้เนาะอันนี้ก็คือว่า นายยอดเนี่ยรู้จักกับ คนขับรถหรือว่า คนที่อยู่ภายในนะครับผมที่สนิทกันนะครับผม คือเพิ่นพาเข้าไปเนาะนะครับเพิ่นพาเข้าไปจังเข้าไปได้นะครับถ้าบ่สั่นเข้าไปแต่ผมนี่ก็คือสิเข้าไปบ่ได้เนาะ มันผมมาผมกะบ่สามารถเข้าไปยิงได้นะครับแต่ผมไปผู้เดียวเนาะผมต้องพานายอดหรือว่าพานาผู้นั้นเข้าไปนำนะครับผมผู้ที่เพิ่นน่ะเอายายผมเนาะนะครับผมสำหรับยิงปลาเนาะหมานอยู่พี่น้องแต่ว่าไข่มดแดงก็ได้พ่อพ่อได้กินนะครับบ่บ่ได้พ่อสิได้เอาไปแจกจ่ายผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อก็พ่อได้กินนะครับผม เดี๋ยวนั่งพูดคุยกับนายยอดจะข้าวก่อนนะครับผมแดงนะครับต้นขาวที่แรกผมก็ เอาเป็นภาษาอีสานให้ดีกว่าครับจะได้เข้าใจง่ายที่แรกผมกับ นายยอดนะผ้าส่วนส่วนมาแง่ไข่มดแดงนะครับที่แรกแรกเลยนะครับผม อ่าที่ที่แล้วนายยอดไปแง่โอ้เดี๋ยวจะไข่ตรงไข่หยังวันนี้อยากเสร็จแล้วครับ <laughs> ก็เลยตัดสินใจมาหานายยอดนะครับผมทีนี้มาหานายยอดในระหว่างที่กำลังแง่ไข่มดแดงกันนะครับ ไปพ่อปานิ่นครับร้อยยัวครับขึ้นในคลิปเลยนะครับที่ผมไปถ่ายเบิ่งเนาะตอนเข้าไปแง่ไข่มดแดงแล้วเขาสิกลับนะครับผมที่ ไปเห็นป่านิ่นร้อยยัวครับ นายยอดว่าบ้า เปลี่ยนแผนหน้าว่าสัตว์เด้ <laughs> ข้ากันกลับบ้านมาเอาปืนครับไปห้าวเอาก็ไปก็ไปฮอดกัน
สองโล
ตามคาดเลยครับโป้งตายครับครับบอกนะครับที่นี่ก็ไปพ่อพุงมานิ่น
พ่อเปิดได้ไง
ยิ่งกับพ่อตื่นพี่น้องจนท่อจนพากันเมื่อมาซื้อนะครับผมอ่ะ
สารพ่อ
สำหรับคลิปนี้ผมกับนายยอดครับโอ้ มวนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเสสิไปกับนายยอดบ่ผู้ใดสีว่างบ่ว่างนะครับเดี๋ยว
นายอด
ติดตามผลงานคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับนายยอดแล้วก็น้องก้าวแล้วก็น้องอะไรนะ
พี่ออนิว
อันนี้
สวัสดีครับก่อนลาไปก่อนครับ
น้องนิน
เจอกัน อี พี หน้าครับ
เจอพี่หน้าครับสำหรับผมสำหรับวันนี้ผมกับนายยอดก็กับลูกๆก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ